ทันทีที่จิตสำนึกคุณ ตอบแทนคุณฟ้าบังเกิด ความตั้งใจจริงที่จะก้าวหน้า พัฒนาคุณภาพชีวิตตน ก็จะสำเร็จจริง ทันทีที่จิตสำนึกคุณ ตอบแทนคุณฟ้าบังเกิด ความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลง แก้ไขนิสัยอารมณ์ของตน ก็จะสำเร็จจริง ทันทีที่จิตสำนึกคุณ ตอบแทนคุณฟ้าบังเกิด ความตั้งใจจริงที่จะสร้างบุญกุศล เจริญปณิธานของตนก็จะสำเร็จจริง ทันทีที่จิตสำนึกคุณ ตอบแทนคุณฟ้าบังเกิด ความตั้งใจจริงที่จะแบกรับผิดชอบ ภาระหน้าที่ของตน ก็จะสำเร็จจริง เราคือพระสงฆ์จี้กงวิปลาส รับบัญชาจาก พระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถาน น้อมกายเคียมคัน องค์พระมารดาแล้ว ถามศิษย์รักทุกคน สุขสบายดีไหม น้อมจิตเคารพ ศรัทธา ตั้งใจฟังพระโอวาท ฮ่าฮ่า ศิษย์รักเอ๋ย ทวนตึกคิด เวลาเหมือนสายน้ำผ่านไปไม่หวนกลับ เวลาชีวิตเดินทางไปเรื่อยๆ ไม่มีสูง ไม่มีต่ำ ที่สำคัญ ให้รู้ชีวิตจริง ต้นธาตุกำเนิดเดิมของตน กำหนดชีวิตตนบำเพ็ญจริง ดำเนินตามสัจธรรม มิใช่บำเพ็ญตามใจปุถุชน มิใช่บำเพ็ญตามบุคคล หากว่าศิษย์บำเพ็ญตามบุคคลแล้ว เมื่อบุคคลนั้นก้าวเดินผิดเพี้ยนไป ก็จะอันตรายกับชีวิตจิตญาณของพวกเจ้า ดังนั้น ถึงให้เจ้ารู้ทวนตึกคิดอยู่เนืองนิด ให้รู้จักดำเนินตามสามจริง หลักธรรมจริงที่มิแปรเปลี่ยน เจ้าจึงจะสามารถมั่นคงหยัดยืนได้บนเส้นทางธรรมะนี้ สู่จุดหมายปลายทาง คืนกลับบ้านในที่สุด หากวันนี้บำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรมแล้ว หยุดเท้าอยู่กับที่ เดินถอยหลัง มิก้าวหน้าพัฒนาตน คุณภาพการบำเพ็ญปฏิบัติของตนแล้ว ผู้ที่รอคอยความหวัง รอบุญกุศลอยู่นั้น เช่นบรรพชน7ชั้น ลูกหลาน9ชั้น และเจ้ากรรมนายเวรของศิษย์ ต่างเฝ้ารอบุญกุศลกับพวกเจ้า ซึ่งน่าเสียดายถ้าเป็นอย่างนั้น ควรคิดดู ทันทีที่ใจฟ้าบังเกิดขึ้น ได้เป็นไปต่อศรัทธาปณิธานของเรา ที่จะเชื่อมโยงระหว่างโลกพุทธะกับโลกเวไนย ในความเป็นผู้บำเพ็ญจริงๆ ปฏิบัติธรรมจริงแล้ว สูงส่งค่าแลศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนได้ฉุดช่วยชีวิตเวไนย และได้บรรลุปณิธานของตนเอง สำหรับพระอาจารย์ มากกว่าคำพูดที่บอกกับพระอาจารย์ไปเรื่อย วันนี้ น้อมจิตยินดีอุทิศเสียสละ ไม่ยึดหมาย ภายหน้าย่อมได้ดุจดัง ลงทุนหนึ่งได้กำไรเป็นหมื่น เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย ให้ทวนตึกคิด เดินบนเส้นทางสว่างนี้ ประตูพุทธสถานธรรม ได้รับมหาชนคนบุญมากมาย ศิษย์เอง มีโอกาสบำเพ็ญธรรม บวชจิตฉุดช่วยครอบครัวตน ศิษย์เอง มีโอกาสเจริญปณิธานได้ให้บรรลุ มาสถานธรรม หรืออยู่ในสถานธรรม เพื่อบำเพ็ญบวชจิต สร้างบุญกุศล ลบล้างหนี้เวรกรรม ศิษย์เอง มีโอกาสเรียนรู้ ฝึกหัดจากงานธรรมะต่างๆ มีงานธรรมะใดบ้าง ที่เจ้ายังมิได้เรียนรู้ ฝึกหัดตนให้คล่อง ให้เป็นจริง งานทุกงาน หน้าที่ทุกหน้าที่ ต้องรู้จริง และเข้าใจให้ชัดเจน เพราะอะไรถึงให้เราต้องรู้จักบริการ ให้รู้จักแบกรับผิดชอบในงานธรรม เพราะเห็นแล้วว่า นี่คือโอกาสที่เจ้าเอง จะได้เจริญปณิธาน บรรลุปณิธาน เป็นโอกาสที่ให้เจ้าได้ก้าวหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิต การบำเพ็ญปฏิบัติธรรมของตน หากว่าเจ้ามิรู้ มิเห็นคุณค่า เพิกเฉย เกียจคร้าน แสดงว่าความมุ่งมั่นเจ้าเองนี้ มีไม่จริงจัง แสดงว่าเจ้าเองนี้ ศรัทธาธรรม ไม่รู้จักยกระดับจิตธรรมของตน ให้ก้าวหน้าสูงขึ้นไป ตรึกคิดดู ตรึกคิดดู บนเส้นทางบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม มีอย่างเดียวคือ จะรู้ลงแส้ม้าด้วยตนเอง ใครบำเพ็ญ ใครก็ได้รับมรรคผล มิต้องเปรียบวัด เปรียบเทียบ มิต้องกล่าวโทษ โกรธเคือง เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย พระอาจารย์รู้ว่า การนำพาส่งเสริมตน ส่งเสริมผู้อื่นนั้นยาก เนื่องจากมีความเคยชิน และกิเลสอารมณ์ ห่อหุ้มความคิด ส่งไปดังอาหารเลี้ยงใจกายของตน ให้ก่อเกิดความทุกข์เศร้า ความสับสนวุ่นวายนี้ หาเวลานิ่งสงบกับชีวิตเจ้า ดังนั้น ก็จะต้องรู้จักฝึกฝน บำเพ็ญจิตใจ ปล่อยวางลงบ้าง ยกระดับจิตใจของตนนี้ เหนือรูปรสกลิ่นสีเสียงบ้างนา ที่เคยเห็นเป็นประจำคือ คำพูดอันดีงาม ที่เป็นสัจจะจริงถูกต้อง มักขัดหูของเจ้าเองอยู่เสมอ ขอให้เจ้าพึงรู้ตื่น ถ่องแท้ เพื่อก้าวหน้าพัฒนาจิตให้ดีงาม เข้าใจไหม และนี่ก็ใกล้อภิวาท ปีหน้า ปีกุลหนุนเกื้อ ให้ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ได้รับแต่สิ่งมงคลดีงาม สมบูรณ์พูนสุขในบุญวาสนา ดีไหม ขอให้ศิษย์รัก สมานเข้าใจกัน โอบอุ้มดูแลกัน ในวันที่มีทุกข์ หรือมีสุข ขอให้ศิษย์อภัยใจกว้าง อดทนอดกลั้น รับฟังซึ่งกันและกัน ในวันที่ผิดพลาด และเจออุปสรรค หรือปัญหา ในการทำงานธรรม ขอให้ศิษย์มีพลังธรรมที่เที่ยงตรง เท้าก้าวด้วยเปี่ยมความสุข ความหวัง แก่ชีวิตเวไนย เมื่อศิษย์รักได้ยินดี น้อมใจโค้งศีรษะเพื่อบริการ เพื่อส่งเสริมผู้คน ก็จะต้องให้เห็นถึงคุณวิเศษของธรรมะสูงส่ง คุณธรรมสูงล้ำบนตัวเรา เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย ตรึกคิดดู ในบางเวลาที่ทุกข์ใจของเจ้านี้ เกิดสับสน มิเข้าใจต่อหลักธรรม มิใช่ มิเข้าใจต่ออาวุโสต่างๆนานา มีเพียงแต่ย้อนกลับเข้าหาตนเอง ภายในสัมผัสถึงความแยบยล ศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตพระโพธิสัตว์ มีเพียงแต่ย้อนกลับเข้าหาตนเอง ภายในขจัดหมดสิ้นอัตตาทิฏฐิ ความดื้อดึงทั้งหลาย สัมผัสถึงความปิติสุข ในสภาวะที่อิสระเสรี มีเพียงแต่ย้อนกลับเข้าหาตนเอง ภายในสัมผัสถึงพระรานุภาพ ความศักดิ์สิทธิ์ที่พร้อมสำแดงคุณต่อเวไนย มิอาจประมาณ เข้าใจไหม ก่อนจากกันในวันนี้ ฝากความถึงศูนย์กลางบรรณสาร ให้จัดทำรวบรวมจำแนกพระโอวาทภายในปีนี้ โดยจัดทำการบันทึกเสียง เพื่อส่งเสริมการศึกษาบำเพ็ญปฏิบัติงานธรรมต่อไป จรุดผู้กัน ฮ่าฮ่าหยุด